ยังจำแถวนี้ได้ไหมร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราชอบกินอ่ะ
จำได้สิพี่ที่เวลาพี่มากินทีไรอ่ะพี่ชอบสั่ง10 ชามทุกทีเลยงั้นหนูขอลาก่อนนะคะพี่แต่ว่ารอบเนี้ยเราเลิกกันจริงๆแล้วนะคะ
เราเลิกกันจริงๆเหรอครับ เราอยู่ด้วยกัน4 ปีแล้วนะครับ4 ปีนี้เราผ่านมาเยอะนะครับ
ใช่เราผ่านมาเยอะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เราแตกต่างกัน คงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกเลิกกันเถอะ
ที่รักขอโชคดีนะครับ ขอเจอคนดีๆนะครับ
พี่ก็เหมือนกันนะพี่ พี่ไปสนามบินค่ะ
ที่รักดูแลตัวเองดีๆนะครับ ต้องมีความสุขนะครับ ดูแลดีเฮ้ย ที่รักที่รักที่รัก ไม่มีเธอผมจะอยู่ยังไงครับ ที่รัก
เฮ้ยพี่มีอะไรยังคุยไม่จบหรือเปล่าครับ
ที่รักต้องมีความสุขนะครับ
พี่ไปเลยค่ะ
พี่ที่รัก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 
จริงๆแบบนี้พี่ไม่ต้องจอดก็ได้นะคะ
ไม่มีเธอผมจะอยู่ยังไงครับ ที่รัก ที่รัก ต้องดีใจต้องมีความสุขนะครับ นี่ คุณแกผังไปแล้วไปได้แล้วที่รัก ที่รักที่รักที่รัก ที่รัก ที่รักครับ
เนาะผมก็ไม่รู้อะไรจ๋า
เรียบร้อย แล้วกูบอกมึงนะถ้าอยู่อีกทีหนึ่งมึงตายแน่ ที่รัก ต้องดีใจต้องมีความสุขนะครับที่รัก
เออเออเออ รู้แล้วเออ
ที่รัก ที่รักต้องมีความสุขนะครับที่รัก ที่รัก
No!
พี่ผมก็ไม่อยากทำแบบนี้แต่ GPS บอกว่าให้กลับรถ
ต้องมีความสุขนะครับ